แต่เย็นๆรถจะเยอะหน่อยเริ่มเยอะ
เกียร์ห้ามันจะกึกอยู่หน่อยนะ ไปสร้างออกเพียบเลยพี่
ก็ เท่าเดิม
ใช่ไหม
30แต่เหมือนได้ feeling ขึ้นมา
ใช่เพราะว่ามันขึ้นดีกว่าเดิม
สงสัยต้องไปลองอันนี้แล้วแหละ
ครับ
หาสปริงดึง ให้ไว้เก็บมันแข็งนะครับ
อ่า
แต่นี้ตอนทำดึงต้องพอดึงเสร็จแล้วปุ๊บต้องหาคนช่วยดูครับ ไม่งั้นมันเลยครับ เพราะเคยเจอไปนั่งกับรถร้านไทจิตอะครับเขาเพิ่งดึงเสร็จอะ40
อ่า 40กว่า
45แล้วแบบเฮียจิตแทบถอยกันเร่งแทบไม่ทันบอกเฮียเฮ้ย
แล้วอย่างนี้เราต้องดึงอย่างเดียวถ้าใช้ปกติอย่างเงี้ย
ต้องดึงครับมันมีหนุนนะครับแต่หนุนผมกลัวหนุนได้หน่อย
อ๋อ
ผมเคยหนุนแล้วมันเหมือนมันไม่ค่อยเสถียรมาก
อ่า
เดี๋ยวลองจอดแล้วปิดสุดแม่งเลย <laughs> เมื่อกี้หมุนมานิดนึงใช่ไหม
ใช่
แต่เมื่อกี้รัด cable tie ไว้แล้ว cable tie ไม่ได้เอามาไม่เป็นไร เมื่อกี้เก็บ cable tie ป่าวะ
เออ
เก็บดิจำได้ว่าเก็บไปวางกับมือ
มือโจนี่ยังไง
ลองบิด หลังๆแบบนอนดึกครับไม่ค่อยอยู่ต้องกับเรา
สุดเลยใช่ไหม
สุดเลยพี่
โอเค
ดูดิว่ามันจะไปได้ถึงไหนครับลองวิ่งดูอีกรอบ แต่มันก็ดึงปึ๊ดเลยนะมันดึงขึ้น
อ่ามันดึงกว่า
ของเก่ามันเหยียบไปมันเหมือนรอแป๊บนึงอ่ะแล้วมันก็ค่อยดึงขึ้นมา
มัน ใช่ มันก็เยอะเหมือนกันนะรถ
เยอะพี่ช่วงเย็นอ่ะ ถ้าวันธรรมดาช่วงนี้คนจะเยอะอันนี้นิดนึง
นิดนึง
เพราะว่า มันกลับจากทำงานเลย
มันแมปมันไม่เข้าเนี่ยมันจะติดอ่ะ
ต้อง โอเค35แล้ว โอเคพี่วิ่งไปได้เลย นิดนึง
เนี่ยที่แรกมันแฟ่แฟ่อยู่ข้างในแต่ <laughs> ผมก็นึกว่าต่อผิด
อืม ผมเองอะผมถึงใช้ไฟฟ้าผมรำคาญพออยากขับธรรมดามันดัง
อ่า อ่า สามใส่ไม่ค่อยเข้า
ต้องปรับคลัตช์ให้สูงขึ้นพี่
สูงอีกใช่ไหม
ตอนนี้คลัตช์มันต่ำไหมยังอะครับ
ผมเพิ่งปรับมาเช้าขึ้นมาหน่อยเองนะ
หรอ
อ่า
คือส่วนใหญ่อย่างเงี้ยพี่คือถ้าคลัตช์อะก็ทำมาไม่ค่อย standard มากอะ
อ่า
มันจะต้องปรับขึ้นแล้วทีนี้พอปรับขึ้นอะมันก็มี คือพอขึ้นเยอะๆปุ๊บอะมันต้องปล่อยคลัตช์ลอยอะใช่ไหม
อ่าใช่ใช่
มาถึงจะใส่เกียร์ได้
ใช่
นั่นแหละคือปัญหา
มันจะห่ออย่างเงี้ย
อันนี้มันหอมเพราะกองเปลือยพี่
เออ
กองเปลือยโบมันฟีด
อ๋อ อ่า
เวลายกอะ
อ่า โดดตรงไหนบอกผมด้วยนะผมไม่รู้เส้นทาง
เดี๋ยวยูเทิร์นพี่ แล้วก็จอดที่ซ้ายอีกนิดนึง
ครับ
ได้35ต้องหาวิธีทำให้ได้40ต้องไปดึงหน่อย แต่ผมพูดได้เลยถ้า feeling รถอย่างเงี้ย
อ่า
กินคันนั้นสบาย
ข้างในล้อเหลืองอะ
ไอ้คันนู้นดิ ไอ้คันใน50,000นะ
อ๋อ
รถพี่ตูนเหรอ
อะไรของพี่ตู่อาจจะจอดซ้าย แล้วตรงนี้กดจิ้ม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  ทีนี้มัน